สวัสดีตอนเช้าๆครับ ทางตรงนี้ผมผ่านทุกวันครับไม่ไม่เห็นผึ้งครับไม่ทุกวันครับเกือบทุกวันครับผมเอารถมาจอดเนี่ยมาหามีดครับมาตามมีดทำมีดหล่นหาย เหลือไปเห็นผึ้งอยู่เนี่ยอยู่พุ่มติดทาง อยู่ติดทางนี่ทางนี่ก็เป็นทางทางลัดอีกทางหนึ่งครับทางเข้าไร่เข้านา ผมผ่านประจำครับ ไม่ได้สังเกตสักที วันนี้มองเห็นเงาดำๆเออ เป็นผึ้งครับ <laughs> เป็นไปได้ครับ นู่นครับอยู่ในนู่นเลยครับ เงาดำๆครับ เนี่ยครับ ไม่น่าเชื่อครับผมผ่านหูบ่อยมากเลยครับเส้นนี้ ป่ายูคาเนี่ยผมจะผ่านประจำ หลังแรกสำหรับเช้าวันนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูทางนี้ จะอยู่ใต้รัง เนี่ยครับอยู่ตรงนี้ครับ ไปเดี๋ยวขึ้นไปจัดการกัน หาทางขึ้นดีๆก่อน เนี่ยครับซุ่มอยู่อย่างนี้เลยครับเนี่ย ไปเดี๋ยวไปหาทางขึ้นกันดีกว่าครับ ผ่านทุกวันไม่ยักก็เห็นผึ้งครับ วันนี้เบาๆรถขี่มาเรื่อยๆครับรอตัวผึ้งออกบังเอิญมาเจอ เนี่ยครับ ซุ่มอยู่ไหนเนี่ยไปเดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกันอีกครับยังไม่ถึงรังแต่ใกล้ๆแล้วนะครับ ฮะตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรอิเละเคขะ เนี่ยครับ โอ้น้ำหวานใช้ได้อยู่ครับน้ำหวานสวยกำลังเต็มครับไปเดี๋ยวขึ้นไป ตรงนี้กัน ก็จะขึ้นยากๆสักหน่อย นี่เด็กเขะขะไม่รู้อะไรเป็นอะไร ไม่รู้เห็นแก่มหรือเปล่าเนาะพี่น้อง เนี่ยครับหลังงาม ฟันตรงนี้เยอะเกิน ขอล้างก่อนก็แล้วกัน โอ้เดี๋ยว สักครู่สักครู่ โอ้ล้างแผ่นงามเลยครับพี่น้องครับ ครู่ครับสักครู่ หลังที่สวยงามๆ ขาดน้ำหวาน พอได้กิน อะไรติดกันนี่โอ้ขาดเนาะในถุง เอ๊ะ ถุงอะไรถึงติดกันอย่างนี้หนอ มาเรียบร้อย ยากสักหน่อยติดนู่นติดนี่ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ น้ำหวาน คงได้ไม่ถึงกลมว่าไม่ถึงขวดครับเนี่ยครับ น้ำหวานปิดตาอยู่ประมาณสักเกือบเกือบขวดครับส่วนหลังอ่อน หลังอ่อนนี่กำลังกินกำลังเต็มเลยครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวไปหาที่อื่นกันครับ จากจุดแรก จากรังแรกมาเจอรังที่สอง รังยาวเหยียดเลยครับ ไปเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวหามุมดูใกล้ๆกันครับ โอ้จะแตกใส่แล้วครับเดี๋ยวต้องจุดคบก่อนแล้วครับ ต้องจุดคบใส่ครับตัวแตกครับได้กิน เข้ามาอยู่ใกล้เกินนะครับ รังที่สองสำหรับเช้าวันนี้ครับ รู้สึกว่าจะแก่โอ้ย เหมือนรอยเขาตอนเอาน้ำหวานไปกินแล้วหรือไงไม่รู้ครับ เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆอีกทีนึง ถ้าอิริเคขะสักหน่อย มีการตอนน้ำหวานไปแล้วหนึ่งรอบ แต่ก็ยังใส่ใหม่ครับนี่ครับ นี่ร้อยการร้อยปาดไปแล้วครับหนึ่งรอบ เดี๋ยวต้องใกล้ๆสักหน่อย เนี่ยครับร้อยปาดน้ำหวานไปครับ นี่ร้อยใส่น้ำหวานใหม่ครับก็พอได้อยู่ครับ ส่วนลังพอได้ใช้ล่างอยู่หน่อยนึงครับ นี่คือวิธีตีผึ้งของพวกผมนะครับผมจะไม่เผา ทำลายครับ บางเขตบางที่นี่มือใหม่ครับเผาตัวทำลายสูญพันธุ์หมดครับธรรมชาติครับ พวกผมจะใช้อย่างนี้ครับจะไม่เผาไม่ทำลายครับ สักครู่ครับเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ถ้าคนเขาตีผึ้งเป็นเขาจะไม่เผาทำลายครับ จะมีก็ มือใหม่ๆครับ หรือชาวบ้านทั่วไปครับเผา ผมเห็นหลายที่เลยครับตามต้นยงต้นยางพาราเขาบอกผึ้งต่อยเขาเผากันครับ ส่วนพวกผมจะไม่เผานะครับ พวกผมนี่มืออาชีพครับ ไปเดี๋ยวไปปาดกันครับ ใน TikTok ก็มีนะครับผมลงคลิปใน TikTok ไว้ เข้าไปดูได้ครับ TikTok ในรูปโปรไฟล์ที่ชื่อเพชรสังทองภาษาอังกฤษครับ ไป ตัดกันดีกว่า คนที่ตีไม่เป็นเขาก็จะเผาอย่างเดียวครับ เขาบอกกลัวผึ้งต่อย <laughs> ใช้ควันไฟอย่างนี้ครับไม่มีต่อยครับ นี่ครับ มันเป็นการทำลายธรรมชาติครับ โอ้เดี๋ยวไฟ นี่ครับอย่างนี้ อย่างนี้ก็จะออกไปทำรังใหม่ได้อีกครับมีสิทธิ์ไปทำไปไปทำรังที่อื่นอีกได้มีการขยายพันธุ์อีกครับถ้าเผาไม่เหลือครับสูญพันธุ์หมด เนี่ยครับตัวที่แตกลุ่มลุ่มเนี่ยครับ ผมเอารังนี้ไปแล้วเขาก็จะไปขยายพันธุ์ใหม่ได้อีกครับ จะไม่มีการสูญพันธุ์ เดี๋ยวสักครู่ครับ ดีแบบพวกผมนี่ไม่มีสูญพันธุ์ครับ รังที่สองครับ ใน TikTok ชื่อว่าเพชรสังทองครับรูปโปรไฟล์ภาษาอังกฤษเพชรสังทองครับเข้าไปดูกันได้ครับเข้าไป กดติดตามกดอะไรกันได้ครับ อันนี้ลอยปาดน้ำหวานไปรอบนึงแล้ว ผมก็จะเอา อีกรอบนึง <laughs> แบ่งๆกันไปครับ อืมหวานหลัง โอ้ เขาไม่เอารังไปครับเขาเอาแต่น้ำหวานไปผึ้งก็เลยอยู่จนแก่ นี่ครับถ้าอย่างนี้ผมจะปล่อยตัวออกหมดครับผมจะไม่เอาตัวไป เพื่อไม่ให้สูญพันธุ์ก็จะไปขยับขยายทำรังใหม่ต่อไปครับ บางคนบางที่โทรมาหาผมบอกว่าเผาเลยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับอย่าไปเผาเลยครับ แถวเขตบ้านผมก็เหมือนกันครับตามป่ายางพารานี่เขาบอกว่าผึ้งต่อยเขา ไม่ให้ใครตีห่วงแต่เผาครับแต่เจ้าของเผาเองแต่แต่ห่วงไม่ให้คนอื่นตี ทางที่ดีอย่าไปห่วงเลยครับให้เขาตีไปครับไม่ต้องเผาให้มันสูญพันธุ์ครับสูญเสียธรรมชาติหมดครับ ไปเรียบร้อยครับ ห้ามมาก <laughs> เดี๋ยวโดนข้อหาครับ ไป เรียบร้อยครับเนี่ยครับรังสวยๆไปเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดครับขอให้ร่างกายสุขภาพพลานามัยแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับขอบคุณครับ